ผู้รู้ภายในคือสนามปัญญาญาณของเรานะคะ เป็นองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วรู้ทุกสิ่งในจักรวาลเนี้ย ซึ่งสิ่งเนี้ยคือความจริงนิรันดร์นะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยอะความจริงเนี้ยก็จะยังคงอยู่ค่ะ วิธีการที่เราจะสื่อสารกับผู้รู้ภายใน เราจะสื่อสารผ่านความรู้สึกแวบแรกค่ะ เวลาที่เราถามคำถามกับตัวเอง แล้วความรู้สึกแวบแรกอะไรผุดขึ้นมา ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะ มันจะไม่ผ่านความคิดเหตุและผล ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยเจอ คือเวลาที่เราทำของหายอะค่ะ แล้วเราก็ถามตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเอาของเนี้ยไปวางไว้ตรงไหนวะ ของที่ฉันหาอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนวะ เราถามคำถามโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะคะ มันผุดเป็นคำถามขึ้นมาปุ๊บ เราก็ลืมไปแล้ว เราก็ไปทำอย่างอื่น อยู่ดีๆอยากจะเปิดทีวีไปหยิบรีโมททีวีมา เหลือบไป